วันนี้นะคะฉันจะมาเจาะลึกว่าเขาอยู่กันยังไงเขาความสัมพันธ์ไปถึงไหนมันต้องฮอตแล้วก็แซ่บแน่นอนติช่า confirm ค่ะ
นี่
เราอยากได้แบบ
ไม่ใช่
ฮะ
ดี
ก็นางก็ตอนที่เดินไปแล้วนางก็สะกิดว่าแบบเฮ้ยงานดีแล้วก็หันขวาไปแล้วพอเขาเดินมาไอก็แบบสะกิดคนนี้แหละที่มอง
ชอบคน search ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
เดี๋ยวเค อย่านะอย่าทำแบบนี้นะ
แม่งติดเลท
อย่าทำแบบนี้นะ
ว่าแล้วว่าแล้ว
ตอนแรกไม่คิดอะไรเลยตอนแรกที่เจอไอซ์อ่ะคือไม่คิดว่าแบบไม่คิด ไม่มองว่าชอบหรืออะไรเลยเฉยๆอ่ะเป็นเหมือนเป็นเพื่อนผู้หญิงเหมือนกันนิสัยเหมือนกันอ่ะนะไอซ์น่ะมันไม่คิดอะไรหรอก ถ้าคิดก็ดี
ปากต่อปาก อย่างอร่อยอร่อย <laughs> ไม่รู้ ฟาริเคยชอบผู้หญิงใช่ไหมคะเลสเบี้ยนไอ้ก็เคยชอบผู้หญิงเหมือนกัน จากเมื่อวานมาถึงวันนี้สนิทกันมากขึ้นไหมก็คิดว่าสนิทกันมากขึ้นนะคะ
ดูฟารีเขาก็ดูจริงจังนะน่าจะเป็นคนจริงจังกับความรักอะ
เริ่มเช้าวันใหม่ที่สดใสของเหล่าคู่เดทกับกิจกรรมสุดมุ้งมิ้งที่สวิตชีฟฟาร์ม
เข้าลำบากขนาดนี้เลยเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ว่าเหรอ
เขาว่าเขาไม่ให้บอลเขาให้กระโดด
ทำไมลำบากจังเลย
เอาบอล เป็นพรีเซนเตอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เห็นไหมมีแต่คนเห็นบอลเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ทุกคนรักบอลทุกคนรักบอล
นั่นก็บอล
ทุกคนรักบอล
เอาบอลเขามารับแล้ว
ไอพี่มาขึ้นเดินขึ้นเดิน
โอ้ยรถกับหน้าบอลนี่ไม่รู้อะไรเก่ากกันนะ
โอ้โห
พอกันเลย
สวย
โอ้โห ดูดิ
น่ารักอ่ะ
ขนาดก้นมันคือแกะใช่ไหม
ตูดเลย
โอ้โหตัวนี้ชื่อมิ้นจำได้
อะไรนะ
มิ้นอีมิ้นอีมิ้น
แกะชน
ฉันมิ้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 น
ตัวนี้ชื่ออีไอ
เอาอีจอ พี่มึงนะ
เอ้ยถ่ายรูป
จะลืมตัวตลอดเลยนะเราเนี่ย
เขาไม่ทำทางเข้าดีๆวะเนี่ย
เข้าทางโน้น
แต่เริ่มวันนะคะ ก็เริ่มจากการไปเที่ยว Swiss Sheep Farm ค่ะ แดดร้อนร้อนมาก แต่ว่าแบบไปเข้าไปครั้งแรกก็ไปเจอแกะก่อนเลย คือความร้อนหายไปเลยเพราะเจอแบบปุยปุยวิ่งมา มันน่ารักอ่ะแบบ แม่งน่ารักมากอะไรประมาณเนี้ย
กินไม่ได้มันแข็งไปต้องหญ้าอ่อน
ดู bad เลยดู bad boy บอล23 เองอายุเท่ากันยังเป็น baby อยู่ ถ้าเกิดเปรียบเทียบนี้ก็จะเป็นเด็กสุด
เขาหาแม่ไปนี่เขาเคี้ยวหญ้าอย่างกระเหี้ยนกระหือรือ
อันนี้เราอาจจะเป็นแทนกันด้วยนะคะเราจบทริปนี้ก่อน เราขอทบทวนก่อน ขอทบทวนก่อน
นี้เขาเรียกว่า
ไหนอะไม่เห็นได้ยินมันพูดเลยครับ
เรียบร้อยจะเล่นอยู่แล้วไม่ไม่ดีกว่า
อีกแล้ว อุ้ยมันมีอันนี้ด้วยโรแมนติกจังเลย
โอ้ยโรแมนติกจนสนิมกิน
อยากคล้องกับไอซ์อ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เอาแล้วกุญแจอยู่ไหนเอากุญแจมาแล้ว
มีแต่กุญแจมือ
เฮ้ย
มันจะเป็น feel ที่แบบเข้าไปแล้วก็จะมีกระต่ายตัวน้อยๆกระโดดตามเราแล้วกระต่ายเชื่องมากเรียกปุ๊บมานี่ มันพุ่งมาเลย พอเราเห็นกระต่ายตัวเล็กๆเราก็นั่งลงมาให้อาหารปุ๊บกระต่ายอยู่เต็มตัวเลยค่ะปีนที่มานั่งบนตัก น่ารักอ่ะคือแบบอารมณ์แบบคือเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วอารมณ์ตอนนั้นคือแบบฟินอะ
เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ ยื่นให้มันจาก
คือหนูเข้าใจว่าแดนเขาก็มาใหม่คือเหมือนเขาบางคนก็มากับคู่แล้วอะเขาก็ไม่อยากจะ aggressive เกินไปเยอะเกินไป
เห็นไหม
แต่หนูรู้สึกว่าเขาก็ดู cool ดีนะแบบดูแบบเป็นผู้ชายแบบง่ายๆแบบไม่ได้เรื่องมาก
เขายังไม่กลัวเลยพี่เขาเก่งนะ
ได้เห็น moment ของเพื่อนๆแต่ละคนที่แบบ อย่างนี้ก็มีเหรออย่างเช่น <laughs> คุณดักอย่างนี้คุณดักนะคะเข้าไปสอนแบบสอนเด็กป้อนอาหารกระต่าย แบบเฮ้ยนางแบบ ล้มควายตายได้เลยด้วยมือเปล่าอ่ะแต่แบบเอ้ย นางมี moment น่ารักป้อนอย่างนี้สิอย่างเงี้ย
ก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่แบบว่าทำให้แบบทุกคนแบบดู enjoy แต่ว่าแดดแรงนิดนึง <laughs> เกมนี้เราศึกษามาดีมากคือมันต้องใช้เอว แล้วต้องโยกตามต้องโยกตาม
ไหนขอดูเอวหน่อย
ต้องใช้เอว
นี่
ต้องใช้เอวเกมนี้ต้องใช้เอว สั่งเสีย
สั่งเสีย
จะเวลาตาย
เรามาวัดความสามารถกับการแข่งขันทรงตัวบนวัวกระทิง
ไหวเปล่า สั่งหรือยัง
เกมแรกก็ที่เจอก็คงเป็น เล่นจับเวลาขี่กระทิง นะครับมันไอเครื่องเล่นกระทิงที่มันโยกๆอ่ะมันก็แข่งเพื่อว่าหาผู้ชนะกับผู้แพ้
สำหรับคู่ใช่ไหมคะ ก็คือแนนก็จะคู่บอล ไอซ์ก็จะคู่แบงค์พี่ฟาลี ก็จะคู่กับดักค่ะ
เดี๋ยว
ลุ้นให้ชนะดักอย่างเดียวอะอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ แต่ในใจก็คิดว่าแม่งตายแน่นอน
ดูเดี๋ยวดูผม เราจะทำทุกอย่างเพื่อเธอ
โอ้โห ครั้งเดียว2 วิ
โคตรเฟกปลอม มีความปลอม
1 2 3
กินสเต็ก
1 2 3 4 5
เดี๋ยวพาไปกินสเต็กนะ เดี๋ยวเจ๊พาไปกินสเต็กเจ๊แนนบอก โอ้ยเก่งว่ะ โอ้ย
จบปะล่ะบอกแล้ว
อย่าล้างนะเจ็บแขนนะบอกไว้ก่อน
มันจริงๆมันไหวนะมันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยมันแขน
ไหวป่ะ
กี่วิแล้วกี่วิแล้ว
ระวังระวัง
เป็นไงคะ
3 วิ
อ้าวรอดไว้กู
เสียใจด้วยฟาริ
ผมมาวินอยู่แล้วครับผมชนะใสๆ1 วินาที พี่ดักได้แค่50 กว่าวิอันนี้ถือว่ากระจอกมาก ยังไงก็ต้องชนะอยู่แล้วดูจากร่างกายแล้วหุ่นหน้าตาชนะอยู่แล้ว
บทลงโทษของผู้แพ้ก็ คุณและคู่เดทต้องเข้าไปให้อาหารแกะ โดยสวมชุดที่ทีมงานจัดให้ ผู้ชนะคือคุณและคู่เดทได้สิทธิพิเศษ meet and greet กับอัลปาก้าในห้องเป็นเวลา5 นาที ไป meet and greet กับอัลปาก้าในห้อง
เรารอดไอ้ไม่ต้องทำอะไรเรารอด
เย็นเหรอ โอเคค่ะไปห้องแอร์
เราต้องแต่งตัว
ไม่ผู้ชนะนี่
ให้อาหารแกะ
อันนี้เข้าไปอยู่ในห้องอัลปาก้า5 นาที
ถ้าชนะทำไมทั้งนั้นอ่ะ ห้องแอร์
ชนะกับแพ้ก็เหมือนโดนทำโทษทั้งคู่ <laughs> ไม่รู้ว่าชนะเพื่ออะไรนะคะรู้สึกว่าเราโชคดีที่สุดละเพราะว่าคนที่แพ้เนี่ยก็ต้องโดนใส่ชุดเสื้อกันฝนในอากาศที่แบบเฮ้ยมันแบบร้อนมากๆอ่ะแล้วเขาก็ต้องใส่เสื้อกันฝนติดหญ้าติดอะไรอย่างเงี้ยไปยืนให้อาหารแกะ ส่วนคนที่ชนะก็กลายเป็นแบบว่าโอเคต้องเข้าไปอยู่ในห้องแอร์เว้ยตอนแรกเรารู้สึกว่าห้องแอร์มันดีนะแต่มันคือห้องอัลปาก้า <laughs> ห้องอัลปาก้าที่แบบเหม็นๆน่ะ
ถึงเวลารับบทลงโทษของผู้แพ้
ฟารีเหมือนกับว่าเขาไม่ได้มีคู่เขาก็เลยเหมือนกับ open choice เขาก็จะกว้างกว่าว่าโอเคฉันไม่ได้มากับคู่นะฉันก็เลยแบบว่า มีความน่าจะแบบว่า ดูไม่น่าเกลียดถ้าเกิดคุยกับลองคุยคนนู้นคนนี้ดูว่าใครน่าจะ match ได้ใครน่าจะเข้ากับเราอะไรเงี้ย แต่เหมือนกับว่าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงที่มีคู่แล้วจะมีความเกรงใจคู่ตัวเองหรือเปล่าอยากจะคุยกับคนอื่นนะแต่ก็เกรงใจคู่ตัวเองหรือเปล่าแต่ฟารีแบบไม่มีอะไรต้องเสียแล้ว
ข้างล่างดิ อย่างงับขาพ่อนะ
เฮ้ย โคตรทรมาน
ฟารีเหรอไหวเปล่า
เฮ้ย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 
คือห่วงฟาลี บรรยากาศที่หันไม่เห็นเฮ้ยแกะแม่งจะกินฟาลีไปทั้งตัวแล้วนั่นน่ะ แล้วแบบหันไปอีกทีนึงแกะงับขาดัก
ดีนะไอ้นั่นไม่หายไปด้วย
เพื่อนก็หัวเราะไม่มีใครบอกออกมาเถอะไม่มีใครสงสารเลยอะค่ะแบบอ้าวทำไมอะในขณะที่ตัวเราอะก็สงสารนะแต่ก็ขำอยู่อะ <laughs> ขอโทษ
ถึงเวลาผ่อนคลายในอากาศเย็นๆของผู้ชนะ
แต่จะให้พิสูจน์คือเราเป็นผู้ชนะ แต่ว่าเหมือนเราโดนโทษไปด้วย ผู้ชนะเข้าไปมีไอ้กินกับอัปปาก้าคือไม่ถามมาเลยว่าเราอยาก อัปปาก้าหรือเปล่า <laughs> เข้าไปถามว่าดีไหมมันเย็น แต่กลิ่นอัปปาก้าแบบว่า ไม่ไหวจริงๆอ่ะ
หลังทำกิจกรรมกลางแจ้ง คู่เดทก็มากินอาหารเที่ยงในบรรยากาศสุดชิล
สวัสดีครับเบนซ์กิติวิชินโสพลทรัพย์ครับผมอายุ 27 ปีครับผมอาชีพตอนนี้เป็นนักธุรกิจครับผม จากเทคมีเอาท์ซีซั่น11 คนหล่ออาจจะเจอได้ทั่วไปแต่ถ้าคนที่รักคุณหมดใจมีผมคนเดียวครับ ความสำคัญของคู่เดทตอนนี้ไม่ได้มีการพัฒนาไม่ได้มีการพูดคุยกันเลยตั้งแต่ ออกมาจากรายการครับ จริงๆแล้วผมอยากมาตั้งแต่ซีซั่นของตัวผมเองแล้วแต่ผมต้องติดธุระ ก็เลย คิดว่านี่น่าจะเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งก็เลยตัดสินใจเลย
ห้องเต็ม
โอ้มานั่งหัวโต๊ะ
แต่ว่าห้องเรายังว่าง
ดูมีภูมิฐานนะคะ ดูแบบ
มีชื่ออะไรบ้างครับ
ค่ะโอเคฉันว่าเบนเนี่ยดูเป็นสเปคคนไทยดี
ชื่อดักครับ
ดูแล้วมาแล้วแบบผู้ชายคนอื่นต้องแบบต้องระวังตัวหน่อย แต่เหมือนกับว่าผู้ชายจะดูไม่ค่อย positive กับเขาตอนที่เขาเข้ามาเหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้เกลียดเขานะแต่จะมีความแบบ
คุยกับเบนบ่อยๆนะ
มันไม่เหมือนกับตอนที่ดักเข้ามาตอนดักเข้ามามันจะมีความโจ๊กได้กับสาวๆแบบว่าแหมกระดีกระดากันเลยนะ มันไม่มีความ อะไรดีอะเหมือนกับน่ากลัวเท่าอะแต่พอเบนเดินเข้ามาแล้วเป็นสายเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ผู้ชายแบบ
พวกเราเพิ่งไปลบมาดูเขาดูสะอาดมากเลย
รอดูว่าคนนี้จะเป็นยังไง
น่ารัก
เฮ้ย เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน
ไอ้นี่มึงเล่นตัดเขาก่อนเลยแหละไม่เปิดโอกาสให้คนเขาเล่นเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าใครเจ้าถิ่น
ไงมีใครเจ้าถิ่น
ไอ
เอาจังหวะแรกที่พี่เบนเดินเข้ามา เอาแรกอะคิดว่าเจ้าของโรงแรม เดินเข้ามาไอ้เหี้ยกูแบบมีเกียรติอะไรขนาดนั้นวะ เจ้าของโรงแรมเดินมาทักทายเลยเหรอ ไม่ใช่แบบโอ้โหเดินมาแบบมากสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือเราดูหลายรายการแบบ อย่างเราไปกินข้าวหรือไปกินอะไรเงี้ยจะมีเจ้าของแบบเฮ้ยมาแนะนำอะไรเงี้ยเรานึกว่าเจ้าของ ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย
เดินมาแบบใส่แหวนวงใหญ่มากฮัลโหล เสื้อสูทมาเลยจ้า เออทะเลเหรอหรือว่างานกาล่าอะไรเงี้ย
เพื่อนๆกำลังนั่งทานข้าวกลับจากฟาร์มแกะก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีมีการแซวมีการคุยก็ สนิทสนมกันยิ่งโดยเฉพาะน้องบอลเนี่ย จะมาถึงปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าในโต๊ะเนี่ยใครเป็นเจ้าถิ่น จะเล่นผมก่อนเลย
มันแบบเนี้ยบอะเป็นผู้ชายแบบ หล่อตี แล้วแบบมาเนี้ยบๆอย่างเงี้ยหลายๆคนอาจจะกิ๊กกราด ดูกระจอกมากกับบอลนะตอนแรกพี่เบนเดินเข้ามานึกว่าเจ้าของโรงแรมเดินมาสวัสดี
กูกำลังคิดเหมือนมึงเลย
ใช่ไหม
มันเป็นไงมัน
ใช่ไหมคือครั้งแรกที่เห็นไอ้เหี้ยคือกูนึกว่าเฮ้ยไอ้สัตว์ต้องเดินมาต้อนรับพวกกูขนาดนี้เลยนะ
ไม่คิดว่าผมแบบเป็นเชฟเป็นเด็กเสิร์ฟเดินมาเติมน้ำบ้างเหรอ
มันนึกว่าเจ้าของโรงแรมเดินมา
โนพี่ดิ เปิดตัวเขาเปิดตัว
มีอยู่ชุดเดียว
เฮ้ยปกติแต่มันเป็นสไตล์ของเขาไงนี่สไตล์เซอร์
เซอร์
ปกติอะ
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นผู้ชายมีความลับ
กินเลยกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ว่าทำไมมึงไม่มีแฟน
กูว่าแล้วเชียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เป็นเทรนเนอร์ที่นี่เหรอ
ที่นี่ครับเนี่ยใช่ สวัสดีครับ โอ้ วันนี้วันนี้จะมาเป็นเทรนเนอร์ทุกคน
กระดิก กระดิกนมสองที
สวัสดีครับ ชื่อทอมนะครับอายุ 33 ปี อาชีพ fitness trainer ครับมาจากหนุ่มโสดซีซั่น13 ครับ
ตัดสินใจไม่ง่ายเลยครับแต่คุณต้องทำดับไฟหนึ่งคนแล้วอยู่ตรงนั้นเพราะคนที่ใช่จะไปรับคุณถึงที่เชิญครับ
ได้
ความสัมพันธ์ของคู่เดทนะครับตอนนี้ก็คุยกันแบบเป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อนครับแล้วก็ศึกษากันเรื่อยๆแล้วก็เพราะว่าเวลาค่อนข้างจะตรงกันยากครับ ไลฟ์สไตล์บางเรื่องก็ค่อนข้างจะต่างกันนิดนึงครับแต่ก็คือคุยกันในฐานะพี่น้องแล้วก็ศึกษากันไปเรื่อยๆ ก็คือไม่ได้ถึงกับว่าตัดความสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
หนุ่มโสดซีซั่น13โผล่มาอีกคนคือพี่ทอมครับรู้จักดีอยู่แล้ว <laughs> ผมก็เป็นหนึ่งในโพเดียมนั้นเหมือนกันเป็นอะไรที่ ตกใจเหมือนกันว่าพี่ทอมมา
แนะนำตัวกันหน่อยดิยังไม่รู้จักหมดเลย
สวัสดีครับ
ผมแบงค์ครับโอเคชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับบอลครับ
ครับ ฟ้าค่ะ
เบนซ์ครับ
เบนซ์ครับขาดคนนึง
ดักครับ
โอเคครับ วันนี้ warm up ก่อน
สิ่งแรกสุดตาพี่ทอมมากคือกางเกงพี่ทอมค่ะพี่จะฟิตไปไหนคะนั่นมันจะแตกอยู่แล้วนะคะ มันนันกลัวมากเลยคือกลัวแบบกางเกงพี่ทอมพอลงไปแล้วมันจะแบบแปะแปะแปะแบะ
เดี๋ยวเราจะมา จับลูกบอลนะครับ ก็คือถ้าใครจับลูกบอล เหมือนกันสีเหมือนกันคือคู่กันแล้วก็จะเล่นเกม
ไหนดอก lady first ปะ
ก็ต้องจับ ทำไมเราต้องมีคู่โค้ชเหรอก็เล่นกับมึงเนี่ย
รู้คู่ไงเนี่ย
คุณทอมครับคุณทอมเป็นเทรนเนอร์มาจาก เทคมีเอาซีซั่น13 มาเป็นเทรนเนอร์ให้เราแล้วก็ เป็นคนมาจัดเกมจัดกิจกรรมให้เราเล่น
พอรู้จักจริงๆใช่ป่ะเอาจริงๆตอนแรกอะด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่เขาดูแบบตัวใหญ่ดูแบบ งงงงึกงึกงะอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาดูเป็นคนที่แบบว่าดูขรึมดูภายนอกอาจจะดูน่ากลัวใช่ป่ะแต่ในความเป็นจริงเขาดูเงอะงะมากเลยนะ
เดี๋ยวแรกที่พื้น
คู่นี้
โดยที่ สุภาพสตรีจะนั่งอยู่บนข้างหลังสุภาพบุรุษครับ ใครน้อยสุดแพ้นะโดนทำโทษมา1 2 3
1
ถ้าเกิดหนูเป็นเขานะหนูก็จะโชว์ skill เริ่มเลยดูซิ ใครจะทำได้เยอะเท่าฉัน ฉันแข็งแรงที่สุดในนี้
ไม่มึงถึง3ก็ชนะแล้วจริงๆ
โอ้ย
1 2
ใช่เหรอ ครับ เบส
เฮ้ย
เท่าไหร่
เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ
หน้ามันแดงแล้วอ่ะ
หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ เอาอีกขึ้น
หน้ามันแดงอ่ะ
ห้า ห้าห้าห้า
ได้5 ที หน้าแดงแป๊ด <laughs> เฮ้ย5 ทีนี่ ทุกคนที่แบบมาดูแบบอาจจะมองว่าเฮ้ยไอ้แย่แค่แบบแค่นี้เองยากตรงไหนวะ ลองไปทำดู
เป็นครั้งแรกที่ได้นั่งบนตัวผู้ชาย แล้วแบบอารมณ์แบบ
สักพักดักคืนนี้กูอยู่อย่างนี้เลยฮะ
ลองสลับลองสลับลองสลับ
ไม่ไหวหรอก
ลองดู
จริง
ไม่ไหว
ไม่ไหวหรอก
เฮ้ยเกรงใจรอยสักมันสิเราต้องแข็งแกร่ง
โอ้โห ดูน้ำหนักดิ
เฮ้ยเธอไหว
ไม่น่าไหวอ่ะ
ยอมแพ้แล้วอ่ะ อะไรวะยอมแล้วอ่ะ
ถามดักถามผมว่าไหวไหมผมบอกไม่ไหว ผมเลยบอกขอขึ้นดักแล้วกันตัวดักก็ยกผมไม่ขึ้นเหมือนกันก็เลยแพ้เกมนั้นไปฮะ
เกมนี้พี่เบนซ์แพ้พี่เบนซ์ครึ่งทีกระจอกมาก <laughs> โคตรกระจอกอ่ะหุ่นแบบหุ่นไม่น่าทำได้แค่เนี้ยสัก2 ที3 ทีไป ครึ่งทีโอ้โหโคตรอ่อน
เกมที่ 2 ก็จะเป็นเกม ซิทอัพกินป๊อกกี้ก็เกมพวกนี้จะทำให้เกิดความสัมพันธ์กันแบบว่าสนิทกันมากขึ้นฮะ ตัวใหญ่ขึ้นไง พี่ครับจะเอาสักประมาณสัก90 95 โล ครับ
อะไรวะ
ไม่เขารู้สึกว่าเขาดึงเราเข้ามาจูบอ่ะมันกำลังจะดึงเข้ามาจูบแล้ว แต่เขาตึกๆแล้วเรารู้สึกว่าเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ จะจูบ จะจูบแล้วก็จูบ
มีจูบมันไม่ได้จูบดีกว่าฮะก็ที่บังเอิญแบบว่าป๊อกกี้เขาป๊อกกี้มันต้องกัดเรื่อยๆ10 ครั้งไงมันก็เลยแบบ <laughs> อาจจะชนนิดนึงปากชนปากนิดนึงเขินนิดนึงฮะ <laughs> ผมอะฮะผมคิดแต่น้องเขาไม่รู้จะคิดหรือเปล่า
ทุกคนที่ดูอยู่ตอนเนี้ยลองคิดสภาพว่าตัวเอง จูบกับพี่ทอมอยู่รู้สึกยังไง นะ ขอ3 คำครับผม <laughs> มันมากครับผมมันมาก
ถ้าเราเป็นคนหมุนขวด ขวดหมุนไปจบที่ใคร เราสามารถถามอะไรก็ได้แล้วคือต้องสัญญาว่าต้องพูดความจริง
รักเราไหมถ้าเธอตอบไม่ได้เรากินแทนเลย
<laughs>
ถามว่า ไอชอบพี่ป่ะ
แล้วเราก็รู้สึกแบบขนหัวลุกไปเลยอะค่ะไม่ได้เกลียดค่ะแต่ก็ไม่ถึงกับชอบ
ฟ้า ชอบพี่ป่ะ
ไม่ชอบถามทุกคนว่าคิดอะไรกับพี่ไหมคิดอะไรกับพี่ไหมคือหวานนะถ้าเกิดใครคิดกูก็ได้หมดจัดว่าอยู่